อนุทิน เงียบกริบ ปล่อยตัว 18 เชลยศึกเขมร มีอะไรซ่อนอยู่ มีข่าวลือหนาหูว่าประเทศไทยกำลังจะปล่อยตัวเชลยศึกชาวกัมพูชาถึง 18 คน เรื่องนี้สร้างความสงสัยให้กับหลายฝ่ายว่าเบื้องหลังการตัดสินใจนี้คืออะไรกันแน่ มีแรงกดดันจากภายนอกหรือไม่ แล้วผลประโยชน์ของชาติไทยอยู่ตรงไหน เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมานายอนุทิน ชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีหลายท่านอาทินายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เดินทางไปเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการเพื่อกระชับความสัมพันธ์และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสองประเทศในด้านต่าง รวมถึงเข้าร่วมงาน Set Government Roadshow 2025 ซึ่งเป็นงานที่มุ่งเน้นการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ แต่สิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นเมื่อคณะเดินทางกลับถึงประเทศไทย ทันทีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางถึงท่าอากาศยานทหาร2กองบิน 6 ดอนเมืองเหล่านักข่าวต่างรุมซักถามถึงกระแสข่าวการปล่อยตัวเชลยศึกชาวกัมพูชาทั้ง 18 คน แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือนายกรัฐมนตรีเลือกที่จะไม่ตอบคำถามนี้แต่อย่างใดทำให้เกิดความสงสัยมากยิ่งขึ้นว่าเหตุใดจึงต้องเงียบ มีอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจนี้หรือไม่ แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีประเด็นน่าสนใจ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีเลือกที่จะเงียบนายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ออกมาให้ข้อมูลว่าเท่าที่ทราบได้รับรายงานว่าจะมีการปล่อยตัวเชลยศึกในวันที่ 12 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แต่ขอให้ฝ่ายความมั่นคงเป็นผู้ยืนยันอีกครั้งโดยอ้างว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่ไทยได้กำหนดไว้นั่นคือการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักเพื่อเปิดพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งจะทำให้การเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนเป็นไปได้ง่ายขึ้นและลดอันตรายต่อประชาชน แต่ตรงนี้ก็มีคำถามตามมาอีกว่าเงื่อนไขที่ว่านี้เป็นเงื่อนไขที่แท้จริงทั้งหมดหรือไม่หรือมีเงื่อนไขอื่นๆที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน เมื่อถูกถามถึงประเด็นที่มีข่าวลือว่าการปล่อยตัวเชลยศึกครั้งนี้เป็นข้อแลกเปลี่ยนกับการลดภาษีนำเข้าสินค้าไทยของสหรัฐให้เป็นศูนย์นายสีหศักดิ์ได้ยืนยันหนักแน่นว่าไม่เกี่ยวข้องกันและทุกอย่างเป็นไปตามการลงนามในเอกสารเท่านั้น แต่ตรงนี้แหละที่อาจจะมีความเห็นต่าง หลายฝ่ายอาจจะไม่เชื่อมั่นว่าการปล่อยตัวเชลยศึกครั้งนี้ไม่มีผลประโยชน์อื่นแอบแฝงอยู่เพราะการเจรจาต่อรองระหว่างประเทศมักจะซับซ้อนและมีหลายมิติเสมอการที่รัฐมนตรีออกมาปฏิเสธอาจไม่ได้หมายความว่าไม่มีผลประโยชน์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆก็ได้ คำถามที่อยากชวนทุกคนมาถกเถียงกัน คุณคิดว่าการปล่อยตัวเชลยศึกชาวกัมพูชาครั้งนี้มีอะไรมากกว่าที่เห็นหรือไม่ คุณเชื่อมั่นในคำยืนยันของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหรือไม่ คุณคิดว่าประเทศไทยควรปล่อยตัวเชลยศึกโดยไม่มีข้อแลกเปลี่ยนใดๆหรือควรใช้เป็นเครื่องมือในการเจรจาต่อรองเพื่อผลประโยชน์ของชาติ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันมุมมองของคุณในช่องคอมเมนต์กันได้เลย